วิเคราะห์ลูกหนังกับมาเฟียฟุตบอล ประจำวันพฤหัสที่ 28 พฤศจิกายนวันนี้จัดมาให้ 7 คู่ที่น่าสนใจ มาดูกันเลย สรุปผลการวิเคราะห์บอลเมื่อคืนที่หน้า YouTube 7 คู่ win ไป 3 พลาด 2 หูแหวง 1 เลื่อน 1 ตัวตึงอย่างสูงเซลติก พลาดไป ขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนคืนนี้จะเป็นคู่ไหน ติดตามในไลฟ์สดที่หน้า Facebook เวลา 1 ทุ่มตรงนะครับ คู่แรกไฮเดนไฮม์จากเยอรมัน เจอของแข็งจากอังกฤษอย่างเชลซี คู่นี้ข้อเสนอทีมเยือนจบ 2 ประตูก็ได้ยิ้ม ซึ่งมองว่าน่าจะทำได้ ถึงแม้ว่าเชลซีจะจัดตัวหมุนเวียนทุกครั้งที่ลงเล่นในรายการนี้ แต่คุณภาพก็ยังเหนือกว่า แถมเจ้าบ้านน่าจะเน้นเกมในประเทศอย่างเดียวแล้ว เพราะหนีตายสุดๆอยู่ คงไม่สนกระแสขอไปเชลซีแล้วกันครับ คู่ถัดมาเที่ยงคืน 45 ลาซิโอเจอลูโดโกเลส ทีมจากบัลแกเรีย นาทีนี้ลูกทีมของมาโคบารอนี่ผลงานดุดันไม่เกรงใจใคร เกมที่เจอตบปอโต้กลิ้งมาแล้ว แถมเกมในบ้านแพ้ครั้งสุดท้ายต้องย้อนไปไกลถึงช่วงต้นปีกันเลย ส่วนลูโดโกเลสเกมนอกบ้านจัดว่าแย่ไม่ชนะใครเลยทุกรายการ ก็คงต้องตามอินทรีฟ้าขาวไปดีกว่าครับ คู่ที่ 3 ไปกันที่ประเทศเช็ก เจ้าถิ่นโนหนึ่งของประเทศตอนนี้อย่างสลาเวียปราก เจอกับลูกทีมของจามูอย่างเฟเนบาเช่ เจ้าบ้านแกร่งทั่วแผ่นยามเฝ้ารัง แต่นั่นคือเกมในบ้าน แต่ออกนอกบ้านโดยเฉพาะในรายการนี้เล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่ ซึ่งเหมือนกันกับทีมเยือน เกมล่าสุดบุกไปแพ้มา แต่ว่าขึ้นชื่อว่ามูรินโญ่รายการทัวร์นาเมนต์ยังคงขายได้ เชื่อว่าเกมน่าจะออกเบียด และสุดท้ายลูกทีมของจามูน่าจะยันอยู่ได้ครับคู่ที่ 4 สเตอัวบูคาเรสต์ปะทะกับโอลิมเปียกอส ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมจากโรมาเนีย สายเน้นสายชัวร์รับลอโต้ ซึ่งวันนี้ต้องเจอโอลิมเปียกอส ทีมที่ถ้าเล่นในบ้านบู๊แหลก แต่พอออกนอกบ้านแพ็กเกมแน่น และคู่นี้เลือกยากนะครับ แต่ถ้าให้เลือกลงทุนต้องไปที่สกอร์ต่ำ ซึ่งสายเน้นผลมาเจอกัน โอกาสน่าจะลุ้นได้มากกว่าครับคู่ที่ 5 โมจากนอร์เวย์ สาย entertain วันนี้เล่นในบ้านเจอกับอาโปเอลนิโคเซียจากไซปรัส อันดับยังมีลุ้นเข้ารอบทั้งคู่ เชื่อว่าน่าจะลุยกันแน่ โดยเฉพาะเจ้าบ้านที่เล่นในรังดุดัน ต่อเนื่องมีสกอร์มาฝากทุกเกม ทีมเยือนมีปัญหาเรื่องเกมรับที่เสียง่าย แต่เกมรุกของพวกเขายังไว้ใจได้ แต่โมมาแบบนี้สายสูงไว้ใจได้เลย จัดสูงเต็มๆไปได้เลยครับ ที่ 6 ร้อนแรงเหลือเกินสำหรับลูกทีมของปาราดิโนที่พาทีมมาลุ้นแชมป์เฉยเลย วันนี้มาเจอกับปาฟอสจากไซปรัส ดูแล้วเหมือนจะเคี้ยวง่ายนะครับ แต่ฟิออร์มีห่วง เพราะมีเกมสำคัญเจอกับอินเตอร์ในบอลลีก อาจจะพักตัวผู้เล่นไว้ อาจจะชนะได้ แต่ตามข้อเสนอที่เปิดมาอาจจะไม่ถึง อาจจะขอเล่นประคอง 1 แต้ม พวกเขาอาจจะพอใจแล้วก็ได้ ดังนั้นขอลองปาฟอสละกันครับ ผลเสมออาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคู่นี้คู่สุดท้ายเกมใหญ่ของวันนี้เลยก็ว่าได้ น้องไก่สเปอร์เจอโรม่า สเปอร์กำลังใจมาดี เพราะเกมล่าสุดสร้างผลงานโหดไว้ยำซิตี้ของเป๊ปเละเทะ ส่วนโรม่าแม้ว่าจะเปลี่ยนกุนซือใหม่มาเป็นลานิเอลี่ แต่ก็เหมือนว่ายังไม่ช่วยอะไรเลย เพราะเกมล่าสุดบุกไปแพ้นาโปลี แถมเกมหน้ายังต้องเจอกับอาตาลันตาด้วย เชื่อว่าพวกเขาน่าจะทิ้งรายการนี้แล้ว เพราะ 4 เกมโรม่าแพ้รวดเลย คงไปเน้นหนีตายในลีกมากกว่า เพราะแต้มห่างโซนตกชั้นแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ดังนั้นคู่นี้อยู่สเปอร์ไว้ใจได้กว่าครับ แล้วคุณล่ะ มีมุมมองเดียวกันหรือเปล่า คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับ ฝากกดแชร์และกระดิ่งติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ ลุยดิ รออะไรอ่ะ